วันนี้มีใจ๋มาเซาะของกิ๋นตี้สวนสาธารณะหลัง อบจ. นะครับ ว่าส่วนใหญ่เปิ้นจะมาออกก๋ำลังก๋ายกั๋น แล้วก็จะมี streetfood ตี้เฮาสามารถเดินกิ๋นได้ เมนูแรกตี้ผมจะมาดูก็คือหนังควายจี่นะครับ อันนี้เป๋นเมนูซิกเนเจอร์ของคนเมืองแต๊ๆ นะครับ
วันนี้จะลองกิ๋นหนังควายจี่นะครับ สั่งไปแล้วอันนึ่ง ดูว่ารสชาติจะเป๋นอย่างไร ของกิ๋นเขียมของคนเจียงใหม่นะครับ
หลังจากตี้ได้ออเดอร์แล้วน้องก็เอาดึงหนังควายมาจี่ คือเผาบนไฟตี้มันฮ้อนๆ นะครับ หื้อมันไหม้จ๋นแบบดำคิมมิมนะครับ เมื่อเฮาไหม้เสร็จแล้วน้องก็จะเอาไปขัดตี้มันไหม้ออกนะครับ ตุ๊บๆๆ ออกตี้มันไหม้นะครับ ดูเลยนะครับ ขัดหื้อมันสบายแล้วก็ตุ๊บหื้อมันนุ่มนะครับ บ่ต้องกั๋วว่ามันจะแข็งนะครับ เพราะว่าค้อนตุ๊บนี่แบบนุ่มแล้วนะครับ นี่มาดูได้แล้วนะครับ บอกหื้อน้องตัดเลยนะครับ ผมนี่ก็บ่ต้องใจ๊น้ำจิ้มนะครับ กิ๋นได้เลยนะครับ หนังควายจี่นี่ก็สามารถเป๋นเมนูได้หลากหลายนะครับ บ่ว่าจะเป๋นกับแกล้มหรือว่ากับข้าว แล้วแต่เฮาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาเตียวผ่อนะครับ ว่ามีอะหยังขายและน่ากิ๋นพ่องนะครับ เพื่อที่จะหาดู นี่นะครับ ดูไปตวยกิ๋นไปตวยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมักใผมักมันนะครับ ว่าใผใค่อยากอะหยัง ส่วนตั๋วแล้วผมก็จะกิ๋นของตี้เฮามักนะครับ บอกเลยว่าของกิ๋นตี้นี่ก็ถือว่าเป๋นของกิ๋นตี้น่ากิ๋นเหมือนกั๋นนะครับ ดูเตียวก๋ายนี่หอมซอดๆ นะครับ นี่ลูกจิ๊นนะครับ แล้วก็นี่ป๋าหมึกปิ้ง สีท่าจะบ่ตันแล้วครับ เพราะว่าหันฝนก่ำลังจะมา นี่ผมก็เลยสั่งไส้กรอกอีสานมาสักหน่อยนะครับ จะมาจิมต่อแล้วจะไปเดินกิ๋นต่อ อันนี้ 20 บาทบ่ดายนะครับ เออ นั่นเต๊อะ ฝนตกฮำกั๋นแล้วนะครับ จะใดก็ขอปิ๊กบ้านก่อนนะครับ บ่อั้นก็ตี้เปียกหมดแล้วครับ จะใดก็ฝากติดต๋ามกั๋นตวยนะครับ สวัสดีครับ